เอ้า
วนวนอยู่ครับวนอยู่
หนูปั่นในโรงงานอะ
เอ้ยแม่งเสือกไปติดขอบนั่นเนี่ย อยู่ไหนวะเนี่ยกู
เหมือนน่าจะเป็นเดินเลทอะครับ
รถอยู่หลังโกดัง
อยู่ซ้ายกลางแมทเทพ ไปไหน
ตอนนี้อยู่กลางแมปอะครับ มาแล้วมาแล้ว
มา
โอ้ยเงือกเงือกเงือก โอ้ยเรียบร้อยเลย ปิงเก้าสิบเฉย
มาป่ะมาเครื่องนี้ป่ะ
ไปครับไปครับ วินวอล์กไปแล้วครับ
อยู่ไหนวะ
มันวิ่งไปอีกด้านหนึ่งแล้วครับน่าจะไม่มีบาร์บีคิวอะ
มาหน้าหน้า บล็อกให้ที ไปซ้ายนะไปซ้ายนะอย่าออกขวานะไปซ้าย เข้าแมทเทปได้ ตัวต่อไปเป็น แอล ที ไม่มีกั้นหน้าต่าง
โอ้โห ผมผมมีแทงหลังอยู่
เนี่ยวิ่งกลับมาหาพี่ตรงเนี้ยเล่นได้ มันเป็น แอล ที กับ ประเทศให้ มีตายยากป่ะกดซ้ายมา
เอ้า ตายยากไปแล้วครับ ไปบ้านใหญ่
เอ้า
วนวนอยู่ครับวนอยู่
หนูปั่นในโรงงานอะ
พี่พี่ปกมาดึงผมนะ
ดึงได้นะพี่ลากมาไกลมาก
โอเคค่ะ
ทางโดนที่ไม่หมดนะ มีแน่โนวัน ครับ ได้กลับอยู่พี่บ้านฟ้า
โอเค
ห่วยเอ้ยแม่งเสือกไปติดขอบนั่นไอ้สัตว์
หาโทเทมเลยก็ได้ครับทดทดฟันอยู่
หนู เจอเจออันนึงค่ะ
บ้านฟ้า
ครับ โทเทมขาวอันหนึ่งครับอ๋อนั่นแหละ โหตัวโคตรเนียนเลย
<laughs> จริงป่ะ
เออ นึกว่าหินอะตอนแรกอะ
<laughs>
โอ้ยเกือบโดนนะน่า
อุ้ยเจอ
เจอโทเทมเจอโทเทมไฟอ่ะ
ทำหาทศ
อ๋อกวาง มองมองคนล้ม
โอ้ยก้าวช้า
ในข้างๆนี้มีเครื่องนะ
โอเค
เอาเอาพี่เอกพี่เอก
พังเราได้ไม่หมดก่อนค่อยติดเครื่องนะ ที่พังไปอันหนึ่งสีสายกลาง
เอกไปฮิว
ตอนนี้พัง
ปิ๊กพังไปอันหนึงเหมือนกัน
ตอนนี้เท่ากับสามแล้วครับ เหลืออีกสองครับ
มันวินวอล์กไปหาใครไม่รู้นะ
อยู่กับปิ๊ก
อ๋อ
ฮิวก่อนพี่
ไปดูข้างบนอันหนึ่ง ไปดูข้างบนน่ะน่าจะมีข้างบนใครใครเจ็บวิ่งมานี่ก่อน
เข้ามานะพี่เอก
ให้มันมา
ไปละ
ไปชิปก่อน
เอ้า
ไปพังโทเทมก่อนปล่อยไว้เลยเครื่องเนี้ย ฉีกไปเลยตรงนี้ฉีกไปเลย ไล่ใครไปวะน่ะไล่ปิกกี้ไป
ปิ๊กลิกเลยปิ๊ก
ข้างบนหายยังครับ
มันของผมมันเป็นในกวางอะ โทเทมไฟ
ที่พังอันหนึ่งใครพังอีก
ปิ๊กหนึ่ง
เหลือเหลืออันหนึ่งอะครับ
อ่าเหลืออันเดียว
ข้างบน เขาเจอละข้างบนอยู่ข้างบน
อ่า ไปรอติดเครื่อง
standby เครื่องเก้าเก้าไว้แล้วครับ เอาเจอผม
ตายแล้วนะ พี่ไปเทรนให้ พี่กี้วิ่งติดเครื่องตรงบ้านฟ้า
เหลืออีกอันหนึ่งโทเทม
ไม่ต้องงกแล้วพับไปเลยพับ save ไปเลย ครบแล้วไม่ใช่เหรอคนละอันน่ะ
ไอ้ข้างบนสองอันเลยพี่
ข้างบนมีสองอันเลยเหรอ
ใช่
เออหมดแล้วครบแล้ว พี่กี้ติดติดเครื่องบ้านฟ้า
ไปเลยครับ
เล่นอยู่ไหนเล่นอยู่ไหนอะ
แมทเทพครับ
ไม่ต้องงก save ไปเลยเราตายนะ
ไปรอประตูแล้วนะ
น่ะมัน combo ตรงเนี้ย เออ
ประตูอยู่ขวากลาง
ออกซ้าย
กำลังวิ่งไปครับ
ไม่ต้องโดดนะอย่าโดดนะ ไอ้โทษมึงเปิดดิ
ครับไปละ เอกมาแล้วครับ
ทำไมกูบอกก่อนทีนึงไอ้กูบอกทีนึงเข้ามาใกล้กูก่อน
อ๋อเออลืมลืม
เอ้า
ได้ปะ
ได้
ปิ๊กอยู่อีกประตูหนึ่งกำลังเปิด
เพิ่งเปิดนานยังหรือว่าเพิ่งเปิด
กำลังจะเสร็จแล้วค่ะ
อ๋อโอเค แต้มปั่นไฟกูมีพันกว่าเย็ดแม่ ได้เก้าหมื่นเลยสัตว์โนวันจริงด้วย